ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพร้อมพันธ์ กุลภาครับวันนี้มาที่บ้านท่าดอกแก้วจมนท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนนะครับเนื่องจากว่าที่นี่นะครับมีสิ่งมหัศจรรย์ที่ชาวบ้านได้ขุดค้นขึ้นมาก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทอง ซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่มากเขาว่าอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเรามาถึงวัดเก่าแก่วัดท่าดอกแก้วตรงนี้นะฮะเราจะเข้าไปดูนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าชาวบ้านเขากำลังเตรียมการในการที่จะประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือวัดท่าดอกแก้วเหนือซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากอยู่ริมโขงสวยงามครับและยิ่งจะสวยงามต่อไปอีกเพราะว่าชาวบ้านได้ไปขุดค้น ต้นตะเคียนทองตรงนี้ขึ้นมานะครับ ใหญ่โตมโหฬารมากครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆครับ โอเค ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ต้นตะเคียนนะครับใหญ่มาก นะดูไปเรื่อยๆพอ ชาวบ้านทราบข่าวนะครับ ก็หลั่งไหลมา ขอสักการะบูชามาขอสิ่ง ที่ดีๆสำหรับชีวิตเขานะครับ บางคนก็อาจจะมาขอหวยขอเบอร์บ้างก็สุดแล้วแต่นะครับตามความเชื่อ แต่ ที่แน่ๆก็คือต้นตะเคียนลำนี้ ใหญ่มาก นะบ้านเราเรียกว่าไม้แคนนะ ภาคกลางเรียกว่าตะเคียนนะฮะ ใหญ่จริงๆครับ เนี่ย รู้สึกว่าจะประมาณ 2-3 คนโอบแล้วครับ ประวัติความเป็นมาอย่างไรน่าสนใจใช่ไหม เดี๋ยวสักครู่ผมให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไปก่อน นี่คือส่วนรากครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหครับ นี่ประมาณ4 เมตรนะเฉพาะที่รากเลยนะ ผม กะด้วยสายตาเลยครับ และต้นใหญ่ยาวมากเห็นไหมฮะ นี่ชาวบ้านเขาขุดค้นมาจากน้ำโขง แต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆได้ค่อยศึกษาเรียนรู้ไปเนาะค่อยถามบุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ว่าบรรดาพี่น้องที่ทราบข่าวก็จะหลั่งไหลมา เพื่อมา ขอศีลขอพรตามความเชื่อ และเขาก็มีชื่อด้วยฮะเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณนะครับ และที่มาของชื่อเป็นอย่างไรเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปถามผู้รู้หรือว่าบรรดาพี่น้องชาวบ้าน ที่มา สักการะบูชาบ้างนะฮะแล้วก็เจ้าของบ้านนะทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หลวงพ่อที่อยู่ที่วัดด้วยนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่ว่าที่มาที่ไปของต้นตะเคียนนี้เป็นอย่างไรครับ และที่สำคัญที่สุดครับเวลานี้บรรดาพี่น้องชาวบ้านท่าดอกแก้วก็มี ความ ศรัทธาอย่างแรงกล้าครับได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเพื่อที่จะให้บรรดาพี่น้องประชาชนที่มาขอศีลขอพรได้ กราบได้บูชานะฮะ ผู้คนก็อุ้มลูกจูงหลานมานะฮะ เจอแล้วครับผู้ใหญ่บ้านหญิงผู้ใหญ่รุ่งรัตน์นะครับตอนนี้กำลังเตรียมอาหารการกินสำหรับแขกที่มาด้วยนะครับรวมถึงลุงพร้อมด้วยครับ นี่ครับหลังจากที่วัดนี้ก็เงียบเหงาไปมานานนะฮะตอนนี้คึกคักครับมีการทำมียำสลัดแจกชาวบ้านด้วยนะฮะ ครับผม
กินยำสลัดด้วยค่ะ
ผู้คนก็หน้าตาชื่นบานเพราะว่ามีต้นตะเคียนขึ้นมาที่วัดแห่งนี้ ครับช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วง 11 นาฬิกาพอดีครับชาวบ้านก็ลงมาเพลมาจังหันและมาทำพานใบสีเตรียมงานเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวมีงานอะไรนะฮะเดี๋ยวสักครู่จะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้รู้นะครับแต่ให้เห็นบรรยากาศโดยทั่วไปเป็นวัดท่าดอกแก้วเป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงามครับวัดท่าดอกแก้วเหนือนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับคงจะทราบแล้วว่าที่มาที่ไปของต้นตะเคียนยักษ์ตะเคียนใหญ่นี้เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าจำปานะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับผม
ค่ะ ดิฉันนางลุงรัตน์ประดิษฐ์บุญนะคะผู้ใหญ่บ้านท่าดอกแก้วหมู่ที่6
อันนี้หมู่ที่ 6นะฮะ
ค่ะตำบล หมู่ที่6ค่ะตำบลท่า
ตำบล
จำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับผมครับ ผู้ใหญ่ครับ
ครับผมอดีตผู้ใหญ่บ้าน ท่าดอกแก้วหมู่ที่6นะครับ
ชื่อ
ชื่อนายบุญชอบติดล่า
ครับผม
บ้านท่าดอกแก้วหมู่ที่6นะครับ
ตอนนี้เกษียณแล้วนะ
เกษียณเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปาอยู่ครับ
โอ้เป็นรองนายกเลยนะฮะนายกชื่ออะไรครับ
บุญ
นายก
นายกวรลบศรีบุญเรืองครับ
ไม่ได้มาวันนี้เนอะ
ไม่ได้มาครับ
ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
มัน
นาย
นายวิเชียรท่าเขอดีตเป็น ปัจจุบันเป็นสพตหมู่ที่6ครับ
ครับผมครับนี่คือบุคคลสำคัญที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของที่มาที่ไปของ ต้นตะเคียนที่เราได้เห็นในเวลานี้นะฮะท่านผู้ใหญ่ที่มามันเป็นยังไงถึงได้ต้นตะเคียนยักษ์นี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็ต้องขออนุญาตกล่าวถึงหน่วยงาน
อือหือ
นะคะค่ะ
อือ
ก็ตอนแรกก็วันที่1 กุมภาพันธ์ 2560 เนาะก็ได้รับข่าวประสานงานจากได้รับการประสานงานจากหน่วย ทหารนะคะที่ออกลาดตระเวนแล้วบังเอิญเรือล่ม
อืม
นะเรือล่ม ก็จะมีเจ้าหน้าที่3 นายค่ะที่ออกลาดตระเวนเรือล่มเสร็จแล้วก็เครื่องก็หายปืนก็หายแต่ว่าชีวิตรอดมาได้
อืมครับผม
ค่ะ พอช่วงเช้านี่ก็ประสานทางเรือชาวบ้านนะไปดูไปช่วย
ครับ
แล้วก็ทางหัวหน้าชุดท่านก็ประสานนรขนักประดาน้ำมาช่วย
อืม อืม
ในจุดนี้ทั้งวันนะคะ ช่วงบ่ายถึงได้เริ่มปฏิบัติการในการ งมหาปืนหาเครื่อง
ครับ ครับ
ค่ะจนถึงเย็นถึงเจอแต่เครื่องหางยาว
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวปืนไม่เจอ
ก็ ตัวปืนไม่เจอของวัน
ปืนอะไรครับ
ปืนทราโวค่ะ
โอ้เทาโวโอ้ปืนเทาโวนี่ราคามันเป็นล้านนะครับ
<laughs> นะคะ
อย่างน้อย7-8 แสนนะ
ค่ะ
ครับโอ้อะไรยังไง
ค่ะแล้วก็วันที่1แล้วก็เสร็จภารกิจ
อืม
ก็ผ่านไปค่ะแล้วก็มีตอนเย็นชาวบ้านก็จะมาบอกว่า มีร่างทรงท่านบอกว่าอยากจะช่วย
อืม
ค่ะก็เลยมาบอกให้ผู้ใหญ่ไปหา
อืม
ให้ผู้ใหญ่แล้วก็ทางหัวหน้าชุดท่านไปด้วยค่ะ
ครับ
ก็ไป ก็ผ่านร่างทรงนะคะ
ครับ
ท่านก็ผ่านสื่อเนาะท่านก็ ก้มกราบถ้าเจอปืนก็ขอให้ ช่วยแม่หน่อย
อืม
ให้ช่วยแม่ขึ้นจากน้ำหน่อยเพราะแม่อยู่นานหลายปีแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
เหรอ ครับ
แม่อยากจะขึ้นมาแล้ว
ครับ
ค่ะก็เลยรับปากว่าจะช่วย
โอ้แต่ว่าขอให้เจอปืน
ค่ะแต่ขอให้เจอปืน
ถ้าเจอปืนแล้วเอาแม่อยู่ขึ้นมาด้วย
แม่ขึ้นมาด้วย
แล้วยังไงต่อไป
ค่ะ ก็รับปากจะช่วยค่ะพอเช้าวันนั้นเสร็จ ก็ทางหัวหน้าชุดท่านก็ประสานนรขมาอีกรอบนึง
ครับ
ค่ะช่วงเช้าก็ยังไม่ได้ปฏิบัติการ
อือฮึ
เป็นตอนบ่ายอะค่ะ
ครับ
ก็ทางชุดก็วางแผนกันว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ต้องมีการวางแผนก่อนพอวางแผนเสร็จก็เริ่ม ลงไปตามแผนเขานะเพราะเขาลงไป ถามน้องคนที่พบปืนเขาบอกว่าไม่ถึงนาทีเลยผู้ใหญ่
อืม
ก็ว่าอย่างเงี้ยไม่ถึงนาทีเจอปืนเลย
เจอเลย
ลงไปปุ๊บเลยเจอเลยเพราะมันจะอยู่ตรง ลานหินจะเป็นพลานหินข้างล่างค่ะไม่มีทรายไม่มีอะไรเขานอนปืนก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะ
โอ้เหรอครับ และทหารกลุ่มนี้เขารู้ไหมว่ามีต้นตะเคียนอยู่ในน้ำมาก่อน
ไม่มีไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะ
ไม่เคยรู้
ไม่มีใครรู้ค่ะ
แต่ก็รับปากไป
แต่ก็รับปาก
เพราะว่าอยากได้ปืน คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมีทหารน้องๆจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะฮะเขามาตั้งหน่วยปฏิบัติการอยู่ที่ วัดท่าดอกแก้วเหนือนี่แหละนะฮะทีนี้ก็ออกลาดตระเวนนะทำปืน ล่วงน้ำเพราะว่าอะไรฮะเรือมันล่มทีนี้ก็อย่างที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าต้นตะเคียน
<laughs> ไม่รู้
อยู่ที่นี่มาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็รับปากไว้ยังไงอยากได้ปืน
แต่ก็รับปากทั้งผู้ใหญ่ทั้งหัวหน้าชุดว่าอาจจะรับปาก
ครับผม ครับ
ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
จนมีวันนี้นะ
จะมีวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะถามท่านรองนายกนะครับว่าที่มาของต้นตะเคียนมันเคยเห็นไหมก่อนที่ท่านจะลงไปอยู่ในน้ำโขงนะเพราะว่าท่านนายกคงรองนายกคงอายุมากแล้ว
ครับ
เห็นหรือไม่เห็นยังไงแล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับแต่ก่อนนะครับต้นตะเคียนนี้ ก็ชาวบ้านก็เรียกว่าแคนหย่อนนะครับ
อืม
แคนหย่อนเพราะว่ามีเถาวัลย์คุมไม้นี้พายเรือขึ้นไปหากินนะครับ
ครับ
พายเรือขึ้นไปทำมาหากินนี้ในหมู่บ้านนี้หรือหมู่บ้านอื่น ก็ต้องลอดนะครับลอดพื้นนะครับลอดใต้ต้นตะเคียนนี้ก็ว่ามันมีต้นมีรากไม้ที่หย่อนลงมาก็เลยตั้งชื่อนี้มาตั้งแต่ปู่แต่ย่าตั้งแต่ไหนมาล่ะครับเพราะว่า
อืม
ต้นตะเคียนนี้คือแคนหย่อนนะครับ
โอ้ตะเคียนหย่อน
แคนหย่อนนะครับ
แคนหย่อนเพราะบ้านเรานี่ภาษาบ้านเราเรียกไม้แคน
เคย ไม้แคนครับไม้แคน
ถ้าภาคกลางเรียกตะเคียน
ครับไม้
โอ้แคนหย่อน
แต่ก่อนผมก็ไม่รู้ว่าไม้ตะเคียนเป็นไม้อะไรต่อมาก็มารู้ว่าภาษาไทยกับภาษาย้อเนี่ยครับ ก็ไม้แคนนะครับ
ครับผม
แคนหย่อนนะครับ
ครับผม
แคนหย่อนต้นนี้นะครับก็ได้ถลายลงไปนะครับจมอยู่ในแม่น้ำประมาณ
อืม
อย่างน้อย32ปีนะครับที่ลงไปจมอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม โอ้ครับผม
คือเมื่อลงไปแล้วนะครับผู้ที่มาแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ก็มีมากมายนะครับก็มีวัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตรพระนะครับท่านก็มาขอนะครับขอไปสร้างโบสถ์นะครับ
ครับ
แต่บ้านท่าดอกแก้วเราไม่ให้นะครับเพราะว่า
อืม
ไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ไม้ที่ทุกคนกลัวไม้ทุกคนที่นับถือนะครับ
ครับผม
ถ้ามีอะไรถ้าไปพูดเกินในตรงนี้ ชาวบ้านของเรานี่จะได้ไปเลี้ยงนะครับ
อืมอืม
หมูเห็ดเป็ดไก่แต่ก่อนนะครับเคยไปเลี้ยงนะครับ
คือมีปู่ตารักษาอยู่แล้ว
ครับ
มีลูกขเทวดารักษาอยู่แล้ว
ครับมีมาแต่ก่อนก็
ครับผม เออ
ถ้าว่าไปล่วงเกินว่าคิดว่าจะเอาไม้นี้มาทำบ้านทำอะไร คนนั้นจะนอนไม่ได้นะครับ
อืมเหรอฮะ
คนนั้นจะนอนไม่ได้ก็ไปยอมว่าไม่ได้เพียงพูดไปเปล่าๆนะครับไม่
ครับผม
ตั้งใจอย่างนี้ก็เคยมีมานะครับ
ครับแสดงว่ามีคนพยายามที่จะมาขอไปทำประโยชน์
คือทางพระมาขอชาวบ้านก็ไม่ให้นะครับ
อืม
ชาวบ้านก็มาขอจากผู้ใหญ่บ้านแต่เก่านะครับคือผมเป็นผู้ใหญ่บ้านก็มาลงที่ผมก็บอกว่าไม่ได้จะมาซื้อนะครับ
อืม อืม ครับผม
เท่าไรก็จะซื้อนะครับ
ครับผม
ซื้อก็ไม่ขายนะครับ
เออเออ
จากนั้นก็มาถึงปัจจุบันนะครับก็เลยไม่มีใครที่ว่ามีความสามารถที่จะเอาต้นตะเคียนตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ
โอ
ชาวบ้านขอ้งเรา
ครับ
ก็เลยปล่อยอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าท่านอยากจะขึ้น
อ่าฮะ
มาถึงฤดูกาลนี้เวลานี้นะครับก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ตรงนั้นผมว่ามีจริงนะครับมีจริง
ตามความเชื่อเรา
ตามความเชื่อแล้วก็ปรากฏ
เพราะเราเป็นคนท้องถิ่น ครับ
ในที่ว่าปืนหายแล้ว ท่านอยากจะขึ้นมาในส่วนนี้ก็ขึ้นมาจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีในส่วนนี้นะครับก็คงจะไม่มีเกิดขึ้นนะครับ
ครับผมฟังไปแล้วขนหัวลุกไปแล้วนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าผมมีความเชื่ออย่างนี้พอท่านผู้ใหญ่เล่าแล้วก็ท่านรองนายกเล่าเนี่ยผมคิดว่าท่านคงอยากจะขึ้นมา
ครับ
ก็เห็นลูกหลานไปตะเวนไอ้พวกนี้ล่ะมันมีกำลัง
คือคนมีบารมีนะครับ
ใช่ใช่
บอกว่าคนมีบารมีเท่านั้นที่จะขึ้นมาได้ ก็ในยุคนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ทหารเนาะก็คือบารมีสุดแล้ว
ใช่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ถ้าพวกผมยังไงไม่มีความสามารถตรงนี้นะครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นทหารอะไรต่างๆยังดึงกันได้ใช่ไหม
ครับ
พองมเงินมันยังขอนรขอได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ข่าวนี่ลุงพร้อมรู้ก่อนเพื่อนใช่ไหมผู้ใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหม <laughs> ได้ประชาสัมพันธ์คนมาเยอะผมก็เลยเดาใจเจ้าแม่ตะเคียนว่าท่านคงจะขึ้นมาต้องบอกใครถึงจะขึ้นมาได้นะครับ
ครับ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 
ค่ะค่ะใช่
เอาปืนลงไปซ่อนซะหน่อย
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะหนูว่าค่ะ
<laughs> ครับผมนะเราเข้าใจอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เหตุและผลก็ปรากฏที่เห็นนะครับครับ
มันสมควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะครับ
ถึงเวลาที่ท่านจะขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเราได้พึ่งบารมีท่านนะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นผมว่ามัน
ครับ บุญ
บุญนะครับบุญของมาท่าดอกแก้วนะครับ
ครับผม ครับผม
คือแต่ก่อนบุญท่าดอกแก้วนี้นะครับ แต่งแต่หลวงปู่สนนะครับหลวงปู่สนเมื่อไม่มีหลวงปู่สนแล้ววัดท่าดอกแก้วนี้จะลงไปที่ต่ำสุด
อืม
พระที่มาอยู่นี้ไม่สามารถที่จะเอาศีลให้กับพ่อไม่ออกได้นะครับ
ครับผม
จนมาขึ้นถึงทุกวันนี้บ้านท่าดอกแก้วผมว่าเป็นขาขึ้นนะครับวัดท่าดอกแก้วบ้านท่าดอกแก้วนะครับ
ครับผม ครับ
จะเป็นหมู่บ้านที่กำลังขึ้น
ครับ
นะครับ ทุกอย่างที่จะมารวมในส่วนนี้นะครับก็คือที่ปรากฏนะครับ
ครับ ครับผมล่าสุดผมมาวัดนี้นะ เมื่อประมาณ 2-3 ปีให้หลังมั้งก็มาเจอท่านนายกครูเซิร์มนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านพระครูประทีปเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็มาถามหลวงพ่อโอ้โหทำวัดวาเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้นี่ได้เป็นพระครูหรือยัง
โอ้
<laughs> บอกได้ไม่ได้เป็นแล้วเดี๋ยวได้ทำเรื่องมาเดี๋ยวถ้ายังไงจะไปกระซิบหลวงพ่อให้
โอ
พระเทว้รมุนีใช่ไหม
โอ
<laughs> พอ้มาคราวนี้ได้เป็นพระครูจริงๆด้วย
ครับครับครับ
ค่ะ
เป็นบุญบารมีนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ
ค่ะใช่ใช่
เจ้าของต้นตะเคียนครับ
<laughs> ถ้าอย่างไงเดี๋ยวทางท่าน อบต.ครับมีอะไรเพิ่มเติม
ต่อ
ครับ
สิ่งที่เห็นแล้ว
สิ่งที่เห็นก็คือปลายต้นตะเคียนที่ เข้าก่อนจะเข้าเอาเข้ามาตาม
โอ้มัน
ในรถเทรลเลอร์นะ
ฮะ
มันมีปีก
เอาเข้าประตูไม่ได้
เข้าประตูไม่ได้ตัด
อ่า
เวลาตัดกิ่งมา
ฮะ
แล้วมีน้ำไหลออกมาแต่
โอ้
ไม่มีรูครับแต่ไม่มีรู
โอ้ครับ
พอมาถึงแล้วถ่ายรูป
ถ่ายคลิปวิดีโอไว้
คลิปวิดีโอครับ
ครับผม
ครับ
ก็ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเห็นรูป
เห็นรูปนะฮะ
ครับ
อ๋อเนี่ยฮะ
ครับ
โอ้เมื่อกี้ผมไปถ่ายภาพนิ่งเลยนะเพราะได้มีคนล่ำลือปรากฏว่ามีรูปสาวสวยเลยนะครับ
ครับ ครับ
ในกล้องผมนะ
รูปสาวสวยก็มีสองคน
ผมมโนไปเองหรือเปล่าแต่สาวสวยครับ เป็นรูปสาวสวยเลยนะมันกำลังยิ้มให้ผมอยู่เลยพอดี <laughs> ท่านใจดีดูท่าเนาะโอ้นี่คือสิ่งที่เรามาเห็นนะฮะก็
ครับ สิ่งที่เราปรากฏเห็น
ปรากฏเห็นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมยังจะไปนมัสการท่าน พระครูประทีปนะฮะว่า
ค่ะ
ท่านจะมีพิธีอะไรหรือไม่อย่างไรนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ จริงๆแล้วท่านก็อาจจะไม่ได้เชื่อมาเล่าแล้วนะ
ค่ะ
ท่านมีพุทธคุณที่มากกว่าพวกเราให้ฟังหูให้หูนะพวกเราเล่าในตามความเชื่อความศรัทธาของพวกเรานะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่ใครมาที่นี่และโชคดีทุกคนครับ
ค่ะ
เจอวันที่เท่าไหร่นะ16ใช่ไหม
16ครับ
หวยออกอะไรครับ
16ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายยังเมื่อกี้ ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับวันที่เรา พยายามที่จะนำท่านขึ้นมาในวันที่11ใช่ไหม11 กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะวันมาฆะ
แล้วก็วันนั้นก็สถานีวิทยุสทรก็เสียพอดีครับหลังจากที่ประกาศเสร็จเรียบร้อยครับผมไม่ได้ตามข่าวติดต่อมาทางผู้ใหญ่รุ่งรัตน์ก็รายงานเป็นภาพเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าอยากมาอยู่แต่มันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคไม่ได้มานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบว่าคืนวันที่15นี่นำท่านขึ้นมาได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นมาได้จริงๆคือวันที่16ที่มันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
15ขึ้นเรียบร้อยแต่เข้าวัดคือวันที่16
16แล้วนะฮะ
ค่ะค่ะใช่
ครับปรากฏว่างวดนี้หวยออกอะไรกันเนี่ย
16
16แล้วครับ
วันเข้า
ก็ อันนี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์บังเอิญแต่ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ว่าแหละครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจึงมีบรรดาพี่น้องประชาชนนี่หลั่งไหลมาตรงนี้ไม่ได้ขาดและในวันอาทิตย์ที่26ที่จะถึงเนี่ยนะฮะ เขาจะมีพิธีอะไรเดี๋ยวจะได้ไปกราบนมัสการเรียนถามท่านพระครูประทีป
จันทะ
จันทโรภาสนะฮะเจ้าวาดวัดท่าดอกแก้วเหนือครับ
มา
ครับผมก็ถือว่าวันนี้โชคดีครับที่มีโอกาสได้พบกับทางท่านพระครูประทีปจันทโรภาสซึ่งเป็นเจ้าคณะ ตำบล ท่าจำปาเขต2 และ
เขตหนึ่งเขตหนึ่ง
เขต1แล้วก็เป็นเจ้าวาดวัด ท่าดอกแก้วเหนือครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีต้นตะเคียนขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็เลยอยากจะนิมนต์พระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะมีพี่น้องประชาชนมากันเยอะเหลือเกิน
วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มพิธีบวงสรวง ประมาณ9 นาฬิกานะ9 นาฬิกาก็มีการบวงสรวงประมาณใช้เวลาประมาณไม่ถึง45 นาทีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะไม่ได้มีอะไรมาก
ครับผม แล้วเกิดว่าญาติโยมจะมาร่วมในจะนำอะไรมาบ้างครับ
ก็นุ่งแค่ชุดขาวมาหรือว่าชุดปกติธรรมดาก็ได้มานะ
ครับ ตามความเชื่อเราเนี่ยเรามีความเชื่ออย่างไรบ้างครับที่เรามี ไม้มงคลที่ขึ้นมาอยู่ที่วัดเนี่ย
ก็เป็นธรรมดานะฮะมันไม่ได้มีอะไรเพราะว่ามันเป็นความเชื่อมาแต่บรรพบุรุษเนาะ
ครับ
ไม้ตะเคียนเป็นไม้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วก็คือ ลูกกาเทวดานะท่านก็รักษาอยู่ก่อนหน้านี้ แต่ถามว่าอาตมาฝันไหมไม่เคยฝันนะ
ครับผม
ถามว่าก่อนที่จะขึ้นมานี้ก็ไม่ได้ฝันแล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ฝันด้วย
ครับผม
แต่
ไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับอาจารย์เลย
ไม่
โอ้ครับผมครับ แล้วพวกทหารเลยไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟังอ่ะ
มีแค่เขามาให้ความคิดเห็นตอนที่ปืนเขาหาย
ครับ
แล้วก็เลยพูดแบบ ก็รู้ใจเขาอยู่นะอ้าวก็ไปหามนุษย์โกอยู่ที่ฐานทัพเรือนครพนมเนี่ยลูกศิษย์อาตมานะ
ครับผม
เขาก็ไปจริงๆนะ
ครับผม
เขาหาทั้งวันก็ไม่ได้เลยหาวันพุธทั้งวันนะ
ครับผม
แล้วก็วันพุธหลังก็ไปหาถามลูกน้องลูกน้องก็ว่ายังไม่ได้อาจารย์ยังไม่ได้ก็เลยว่ามีวิธีเดียวไพ่ใบสุดท้าย
คือ
ต้องจุดธูปบอกท่าน
ครับผม
แต่ต้นตะเคียนนี่มีมาตั้งนานแล้วนะแต่ไม่มีใครก้าวขึ้น
โอ้ครับผม
เขากลัวอะไรไม่รู้ก็เลย ก็มีแค่นี้นะ
ครับผม
ไม่ได้มีอะไรมาก
ก็เห็นทางท่านรองนายกว่ามีนางทรงมาบอกมากล่าวบอกว่าถ้า
ทรงนั้นก็เป็นมันผ่านไปแล้ว
อืม
ตอนที่หลังจากทหารได้ปืนแล้วก็เขาก็นิมนต์อาตมาไปที่อาสม
อืม
อาตมาก็ได้ไปคุยกันเขาก็พูดแค่ว่า วันไหนอาจารย์จะเอาหนูขึ้นจากน้ำแค่นี้นะ
พูดใครอ่ะ
พูดกับอาตมานี่
ใครพูด
น
นางทรง
นั่นแหละ
อ๋อครับโอ้มัน
ถามผู้ใหญ่เลยก็ได้
เกี่ยวดองกันเกี่ยวดองกันเมื่อกี้ผมถามแล้วว่านางทรงเขาบอกว่าถ้าหากว่าได้เอาปืนขึ้นมาอะไรประมาณนี้ได้พบปืนก็จะให้เอาจานนี้ขึ้นจากน้ำด้วยนะครับและนางทรงก็เป็นผู้กับอาจารย์อย่างนี้เหมือนกัน
เกี่ยวดองกัน เหมือนกัน
โอ้ครับเป็นเรื่องที่สอดคล้องกัน พระอาจารย์ครับ จะจัดการบริหารยังไงกับต้นตะเคียนใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยมีนะจังหวัดเราอ่ะ
ว่าจะไปไว้อยู่ตรงต้นมะพร้าวนู้นนะที่นี้ไม่ใช่ที่ท่านอยู่นะ
เรื่อง นะครับผมครับ
เพราะว่ามันเขตพุทธาวาส
ครับผม มีที่อยู่ใช่ไหมครับ
มี
โอ้ครับผมครับ
ก็จะไปเตรียมสถานที่อยู่
ครับ
หลังจากนี้ไปแล้วก็จะเตรียมนะ
ครับเพราะเมื่อกี้ท่านอบตก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ตัดนะที่ตัดไม้กิ่งที่มันเข้าวัดไม่ได้อะ
ก็
พอไปถ่ายรูปโอ้จะเห็นเป็น เป็นผู้หญิงอะ แล้วก็มีน้ำหลั่ง
ความเชื่อ
ไหลออกมาโดยไม่รู้ทราบที่ว่าน้ำมาจากไหนนะ ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนี่จะมีแกะสลักเป็นภาพนางฟ้าตรงนี้ไหม
ต้องถามท่านก่อน
เออใช่ใช่นะต้องถามท่านก่อนว่าท่านอนุญาตหรือไม่นะ
ถ้าท่านบอกว่าไม่ให้ทำเราก็ทำไม่ได้นะเพราะว่ามันมีประสบการณ์คืออาจารย์ของอาตมาอยู่วัดบ้านเพงนะ
เออครับผม อืม ครับผม
เขาอนุญาตให้ทำนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่อนุญาตทำไม่ได้เลย
ใช่ใช่
แม้แต่ดินที่เอาไปที่กลับคืนมานะ
อ่ะ
ชาวบ้านเขาไปนะ
ครับผม
ได้เอากลับคืนมานะ
ครับผม
ดินนี่
ครับผม
<laughs> แม้แต่เปลือกก็เหมือนกันนะ
ครับผมครับ
เขายังไม่อนุญาตเอาไปไม่ได้
ครับผมครับ
มันมีทั้งคุณและโทษนะ
ครับผม <laughs> ต้องได้รับอนุญาตจากเขา
เขาก่อน
เพราะว่าสิ่งที่เป็นความเชื่อของเราเนี่ยก็เราก็ทำมาก็ถูกต้องมาตลอด
นั่นแหละ
และประสบความสำเร็จเนาะ
นั่นแหละ
ครับผมครับครับท่านผู้ชม
5 วัน 5 วันเต็มๆ
เออใช่อะดีพอขึ้นมาคืนขึ้นมาวันที่15ใช่ไหม
<laughs> มันก็
แล้วก็กว่าจะเรียบร้อยก็วันที่16ใช่ไหม
ถูกต้อง
วันนั้นจะ ญาติโยมก็โชคดีกันทั้งหมู่บ้านนะ
บางคนก็ผิดหวัง
ทำไมล่ะครับ
เขาไม่รู้ก็อาตมาก็บอกไม่ได้นะ
<laughs> ครับผม คนที่โชคดีก็โชคดีไปนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อแต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่แน่ๆก็คือต้นตะเคียนต้นนี้จะต้องอยู่ที่วัดท่าดอกแก้วเหนือนี่ตลอดไปนะครับแต่ว่าการบริหารจัดการอย่างไรนั้นก็อยู่ที่บารมีหลวงพ่อแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะอาจารย์นะ
คน ได้ถูกต้อง
ท่านสามารถที่จะมา แวะชมแล้วก็มาขอพรได้นะตามความเชื่อของท่านแต่ที่แน่ๆก็คือมีวัดเก่าแก่อยู่ที่นี่วัดท่าดอกแก้วเหนือนี่ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามโบสถ์เก่าแก่นะครับสวยงามมากแล้วก็
ศิลปะเวียดนาม
เวียดนามใช่ไหมเวียดนามเป็นคนสร้างอาจารย์ซ่อมกันมาใหม่ใช่ไหม
ศาลาการเรียนก็เวียดนามเหมือนกันนะ
ใช่ไหมครับวัดอยู่ริมโขงสวยงามครับท่านผู้ชมครับถ้าอย่างไรครับในวัน พรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่26นะครับเวลาตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไป ผมขออนุญาตเชิญชวนบรรดาพี่น้องที่ชมพร้อมพันธ์ทีวีณเวลานี้ครับได้มาเอาขอพรได้มาร่วมในพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งมีชื่อว่า
เจ้าแม่ตะเคียนทองวงเล็บศรีสุวรรณ
อันนี้คือท่านบอกเองว่าท่านชื่อนี้นะครับแล้วก็มีบริวารตามท่านมาเยอะนะนี่เท่าที่เห็นเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของพวกเรานะฮะท่านไอ้ฟังที่ผมคุยเรื่อง ที่เหลือเชื่อก็อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการฟังกันแล้วกันแต่ว่าที่แน่ๆก็คือต้นตะเคียนที่มีความยาวเท่าไหร่พระอาจารย์
19 เมตรนะ
19 เมตรนะฮะ
ถ้าตัดตรงนี้ก็เหลือประมาณ 16นะ
ดูไปหน่อยฮะ 19 เมตรแล้วยาวยาวเหยียดเลยนะ19 เมตรเลยและขนาดคนโอบเท่าไหร่พระอาจารย์
ประมาณ3
3 คนโอบ และไอ้ที่เป็นล่างเนี่ย วัดดูแล้วนี่กี่เมตร
รวมกันแล้ว21 เมตรนะทั้งล่างถึงปลายเลย
21 ยาวนะไอ้ความสูงเท่าไหร่นี่4 เมตรได้ไหม
ตรงไหน
เนี่ยฐานเนี่ย ฐานล่างนี่ฐานล่างนี่
คงจะได้นะเนี่ย
ได้นะ ใหญ่มากนะแล้วก็อายุประมาณ
109 ปี
109 ปีนะ สงสัยจะเป็นงวดนี้ <laughs> พูดไปตามภาษา 109 ปีนะคืออายุตะเคียนนะครับแล้วก็ท่านขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็แน่นอนที่สุดครับมีบรรดาพี่น้องประชาชนแห่มาสักการะบูชาขอศีลขอพรมากมายนะครับถ้าอย่างไงลุงพร้อมขอเชิญชวนนะฮะในวันพรุ่งนี้มาร่วมพิธีกันนะครับ สวัสดีจ้ามาจากบ้านไหนคะ
ออกมาจากอาสามารถค่ะค่ะ
สามารถครับ ทราบข่าวยังไงคะเนี่ย
ตอนเช้ามาก็เปิดฟังรายการลุงพร้อมทุกวันเลยค่ะกว่าจะไปทำงานค่ะ
ก็เลยทราบข่าว
ก็เลยทราบข่าวก็เลยเดินทางมา
ดูแล้วเป็นยังไงคะ
ก็ รู้สึกว่าตามที่เคยเห็นคือรู้สึกจะต้นใหญ่กว่าที่เห็น
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าที่เราเห็นในภาพ
ตามที่เราไปเห็นมาพวกหนูไปจังหวัดอะไรไปเห็นก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้
เรียกว่าใหญ่ที่สุดแล้วเนาะ
ค่ะรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าที่เคยเห็น
ครับท่านผู้ชมครับก็จะมีพี่น้องประชาชนครับหลั่งไหลมาใน เนื่องจากว่าต้นตะเคียนท่านอยู่กับน้ำมานานนะฮะเรามีความเชื่อว่าท่านต้องอยู่กับน้ำครับ ชาวบ้านก็จะเอาน้ำมาสงอาบนะฮะ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองครับอย่างน้อยก็ชุ่มเย็นแล้วครับ นี่คือพี่น้องประชาชนที่หลั่งไหลมาไม่ได้ขาดสายครับ ครับท่านผู้ใหญ่รุ่นรัฐก็อำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องที่มานะฮะ ครับผม นี่ใช่ไหม พยายามเข้ามาดูมาให้ใกล้ที่สุดนะครับโชคดี นะเป็นไงตา ครับปรากฏมารถแล้วก็จะน้ำก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ครับ
ค่ะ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 
นี่ครับนี่คือบรรดาพี่น้องที่มานะครับ ก็อยากโชคดีเอาใครที่มาเข้ากล้องลงพร้อมนี่ก็โชคดีทุกคนครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณจะให้พรทุกคนเลยครับ ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านที่กำลังชมพร้อมพันธ์ทีวีณเวลานี้ไม่ทราบว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับถ้าหากว่า ทราบข่าวนี้แล้วนะครับในวัน อาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปครับจะมีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งเรามีความเชื่อว่าวันนั้นคือวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะฮะวันพรุ่งนี้ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณนี่จะให้โชคทุกคนครับ ฮะบางคนก็จะเอามือถือมาถ่ายเอ๊ะจะเห็นดีหรือเปล่าจะเห็นของดีหรือไม่ ตัวเด็ดหรือไม่ก็แล้วแต่ความเชื่อฮะ แต่ที่อยากอธิบายให้ท่านฟังนิดหนึ่งนะฮะคือไอ้ตรงนี้จะเป็นกิ่งท่านออกมา เวลาจะเอามาเข้าวัดเมื่อกี้พระอาจารย์เล่าให้ฟังแล้ว ก็เอาเข้ามาแล้วก็ต้องตัดพอตัดปุ๊บนะครับผู้คนก็มาถ่ายภาพตรงนี้ฮะ ก็จะปรากฏเห็นอะไรต่างๆท่านดูให้ชัดนะครับว่ามีรูปอะไรบ้าง นะ ผมมาถ่ายครั้งแรกเห็นเป็น สาวสวยนะฮะมายิ้มให้แต่ตอนนี้เห็นเป็นสาวสวยกำลังนอนสบาย เนี่ยครับส่วนหนึ่งก็จะเอามือถือมาถ่ายนะครับเห็นเป็นเลขไหนคะเมื่อกี้
741
741เหรอคะ
411
และแต่บุญวาสนาตรงนี้นะครับ ชาวบ้านเราเอาบ้าง
เมื่อวานนี้เห็น58
เมื่อวานนี้58เหรอครับ
จ้า
วันนี้741เหรอครับ
จ้า 7คนนี้เห็น744
ท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้พลาดโอกาสนะฮะในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้คือวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้แหละครับ ในขณะที่ผมออกอากาศเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะกระจายไปไม่ไกลเท่าไหร่ขอให้ทุกคนที่ชมบอกต่อๆกันไปด้วยครับว่าวันพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่จะมาขอพรเจ้าแม่ตะเคียนศรีสุวรรณที่วัดท่าดอกแก้วเหนือตำบล ท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนครับห่างจากอำเภอท่าอุเทนขึ้นไปทางทิศเหนือประมาณ10กิโลเท่านั้นเองครับไม่ไกลนะฮะถ้ายังไงเรามีนัดกันที่นั่นนะครับเพื่อขอศีลขอพรอย่างน้อยๆก็ได้สบายใจแล้วครับมาเห็นแล้วก็สิ่งที่ท่านไม่เคยเห็นก็คือต้นตะเคียนใหญ่มากครับเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเลยนะฮะถ้ายังไงในวัน 26 กุมภาพันธ์เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปครับเรามา สักการะขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณที่วัดท่าดอกแก้วเหนือตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนครับ
ไอ้บ้างน้องนี่ได้เอ้ย น้องแดง